สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาส่อง Crypto อีกหนึ่งวันนะคะนะ Crypto เนี่ยนะมันใครเล่น Crypto นะคะ โดยเฉพาะมือใหม่สิ่งสำคัญมากเลยค่ะนะ วันนี้อยากจะนำมาแบ่งปันจากประสบการณ์ตัวเองนะคะ ที่เข้ามาวงการนี้และเริ่มทดลองด้วยเงิน หนึ่งพัน นะคะนะ เริ่มการทดลองตั้งแต่นะคะนะ วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะคะ จนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะ สิ่งที่อยากจะแบ่งปันประ จากประสบการณ์ตัวเองจะทำยังไงให้รักษาเงินต้นได้และทำกำไร หัวใจสำคัญหากเราไม่ต้องการให้เจ๊งเราต้องรู้สิ่งนี้เลยค่ะนะ นั่นก็คือนะเราจะต้องหนึ่งติดตามข่าวสารเสมอค่ะ วันไหนที่มีข่าวนะคะนะ Crypto เนี่ยมันจะเกี่ยวกับกระแสข่าว เพราะมันเกี่ยวกับจิตวิทยามวลชนนั่นเอง จิตวิทยาหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนนะคะนะ อารมณ์ของคนเนี่ยมักจะไปกับข่าวกับกระแสข่าวนะที่ออกมาตามหนังสือพิมพ์ YouTube นะโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะนะพออารมณ์ความรู้สึกของคนเนี่ยอ่อนไหวต่อกระแสข่าวอย่างเช่นข่าวตอนนี้นะคะที่โด่งดังมากก็คือข่าวรัสเซียกับคูเวตนั่นเองกับข่าวนะสหรัฐอเมริกาสองข่าวนี้ส่งผลต่อนะ วงการ Crypto เป็นอย่างมากค่ะ รวมถึงหุ้นด้วยนะคะทำให้ราคาร่วงนั่นเอง แต่ Crypto เนี่ยมันมีข้อที่แตกต่างกับหุ้นอยู่อย่างหนึ่งค่ะ มันลงมันก็ลงแบบดิ่งเหวเลยค่ะนะ ลงแบบ มหาศาลค่ะ สามสิบ สี่สิบ บางครั้งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะนะ ถ้าเราไปซื้อบนยอดดอยเราอาจจะลงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินติดศูนย์เลยก็ได้นะคะ ต้องรอเวลานั่นเองจนกว่ามันจะขึ้นนะคะ นั่นคือวงการที่เราต้องรู้สิ่งนี้ค่ะ คือติดตามกระแสข่าววันนั้นคุณกำลังเทรด และรู้ถึงข่าวนะคะนะข้อนี้ประสบการณ์ของตัวเองเลยค่ะนะ ติดตามข่าวนะ คุณเทรดเทรดระยะสั้นค่ะ ข้อที่สองให้เล่นสั้นไว้นะคะนะ ตอนนี้นะคะนะ Crypto นะทุกคลิปเลยค่ะกำลังเขียวนะคะ จากที่มันแดงมาตั้งแต่วันที่วันศุกร์นะคะ มันแดงตั้งแต่วันศุกร์นะคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์เมื่อเมื่อวานนี้ก็คือวันอ่าวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์มันก็แดงเถือกนะคะ และมันเริ่มขึ้นมาก็คือเริ่มเขียวตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์เช้าวันจันทร์มันเริ่มเขียวและมันก็เริ่มลงดิ่ง แรงนะ ช่วงประมาณบ่ายนั่นเองบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่มันก็ลงดิ่งอีกรอบหนึ่งและตอนนี้มันกำลังเริ่มเขียวอีกรอบหนึ่งนะคะ ช่วงที่มันกำลังเริ่มเขียวตอนนี้ก็คือช่วงประมาณสามทุ่มของประเทศไทยนะคะสามทุ่มครึ่งนะคะนะก่อนหน้านี้นะคะนะ ช่วงประมาณสองทุ่มกว่านะคะ ตั้งแต่ช่วง เย็นๆนะคะบ่ายสามบ่ายสี่มันมันลงอีกรอบนะคะ และมันก็กำลังขึ้นตอนนี้นะคะนะตอนนี้ก็เขียวเลยนะคะ ถ้าเราสังเกตตอนนี้นะคะกำลังวิ่งขึ้นเลยค่ะนะตรงนี้อยากจะแบ่งปันเลยค่ะนะเราต้องคอยตามกระแสข่าวนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะเทรดคริปโต คุณจะเทรดเทรดหุ้นนะคะนะ ดิฉันบอกก่อนนะ จุดนี้นะเน้นกลุ่มคนที่เก็งกำไรนะคะ กลุ่มคนเก็งกำไรนักเทรดต่างๆ ไม่ใช่นักลงทุนระยะยาวนะคะ ซื้อเหรียญไว้เพื่อเก็บ อ่าก็อีกส่วนหนึ่งนะคะนะ กรณีซื้อเหรียญที่นะเป็น เทรนมีโอกาสเติบโตก็อีกแบบหนึ่งนะคะนะแต่วันนี้ดิฉันจะพูดถึงนักเทรดค่ะ ถ้าเราเป็นนักเทรดเก็งกำไรต้องคอยตามข่าวค่ะ โดยเฉพาะคนที่เทรดเหรียญเทรดหุ้นในอเมริกานะคะ ก็ตามข่าวตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะมันส่งผลต่อราคาขึ้นและลง หุ้นก็ขึ้นนะคะและ หรือลงได้ตลอดเวลานะคะนะมันมันจะแกว่งนั่นเอง แต่เล่นหุ้นมันไม่แกว่งแรงแต่คริปโตแกว่งแรงมาก ฉะนั้นข้อแรกต้องตามข่าวค่ะนะข้อที่หนึ่งตามข่าวนะคะนะ อ่าดิฉัน ดูข่าวแล้วว่าเมื่อวันศุกร์มันจะมีข่าวเกี่ยวกับอ่าอเมริกาอยู่ อ่าอเมริกาและก็คู อ่ารัสเซียกับ รัสรัสเซียกับอ่ารัสเซียกับอ่าคูเวตนั่นเองนะเราเราก็คาดคะเนว่ามันจะมีคนเทขายนั่นเองนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคนค่ะ กลัวตกใจเพราะมีข่าวออกเยอะแยะมากมายคนต้องกลัวแน่นอนค่ะนะ มันก็เป็นอย่างที่ดิฉันคาดการณ์ค่ะ เทขายกันเยอะมากค่ะนะฉะนั้นนะคะ หนึ่งดูข่าวสองนะคะนะเล่นสั้นไว้ค่ะนะก็ช่วงที่มันลงมันแน่นอนค่ะ มันลงมันก็มีขึ้นเล็กๆน้อยๆค่ะนะมันลงและมันก็มีขึ้นนะคะนะแต่มันขึ้นไม่สูงนั่นเอง ฉะนั้นต้องเล่นสั้นอย่างเดียวนะคะนะสั้นในที่นี้คือเล่นสั้นไม่เกินหนึ่งชั่วโมงค่ะนะนะเล่นไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะคะนะเพราะมันจะเสี่ยงนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ เวลาคุณเล่นเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะนะ ต้องตั้งจุด cut loss ค่ะ ดิฉันก็ตั้งจุด cut loss เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะเรามาส่องคริปโตนิดนึงนะคะ คริปโตขึ้นมาแล้วนะคะ จากที่มันร่วงไปถึงหนึ่งล้านสอง หนึ่งล้านหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นกว่าบาทนะคะ เมื่อช่วงประมาณสองทุ่มทุ่มกว่านะคะนะราคาล่าสุดมันนั่นเอง แต่ตอนนี้มันขึ้นมาสองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าแล้วค่ะ ดิฉันคาดว่ามันจะขึ้นไปจนถึง อ่า แปดนั่นเองสองล้านแปดสองล้านเก้านะคะ เพราะว่า มันขึ้นมาแล้วทีหนึ่งนะคะนะช่วงประมาณเช้านั่นเองนะคะนะก็คาดคะเนว่ามันจะขึ้นไปถึงขนาดนั้นนะคะนะอ่าตอนนี้ก็ทุกอันขึ้นหมดนะคะนะอย่าง อี ที เอช ก็ขึ้นนะคะนะขึ้นมาจาก แปดหมื่นสี่พัน นะคะนะก็ขึ้นมา แปดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคะคาดว่าจะขึ้นไปจนถึง แปดหมื่นเก้าพัน นะคะหรืออาจจะถึงอ่า เก้าหมื่น นะคะ เก้าหมื่น จนถึง หนึ่งแสน ได้นะคะนะ เค ยู บี ก็นะก็ถือว่าเป็นอ่าคริปโตของคนไทยของ Bitkub นั่นเองก็คนเล่น volume เป็นหลักร้อยล้านนะคะนะคนไทยเล่นนั่นเองนะคะนะก็ขึ้นแล้วเหมือนเหมือนกันจากเมื่อวานนี้นะคะตกไปสอง ตกไปเหลือสองร้อยเจ็ดสิบ หกสิบนะคะหกสิบต่ำสุดนั่นเองสอง อ่าสองร้อยหกสิบต่ำสุดนะคะตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะคะอ่าเมื่อเมื่อช่วงบ่ายนะคะมันก็ขึ้นไปจนถึงนะคะมันก็ขึ้นไปจนถึงนะคะอ่าสอง สาม สามร้อยสิบห้า สิบสี่ สิบห้านะคะนะแล้วมันก็ลงอีกรอบและตอนนี้มันกำลังวิ่งขึ้นมาแล้วนะคะนะอ่าเนี่ยวิธีการนะคะนะข้อที่สามนะคะที่นะข้อที่สามอย่าลืมโดยเด็ดขาดค่ะนะข้อที่สามนะคะนะ อ่าหนึ่งเราดูข่าวสองเล่นสั้นนะคะนะข้อที่สามตั้งจุดคัดลอสค่ะนะคุณไม่คัดลอสไม่ได้นะคะนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกระแสข่าวนะกระแสข่าวขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานะคะคุณจะต้องคัดลอสนะคะนะไม่ว่าเล่นหุ้นหรือเล่นคริปโตเหมือนกันหมดค่ะดิฉันก็มีตั้งข่าวนะอย่างดิฉันจะนอนเนี่ยดิฉันก็เล่นระยะสั้นได้กำไรแล้วก็ปิดเลยค่ะนะปิดให้เหลือเป็นเงินสดติดไว้นั่นเองนะคะฉะนั้นข้อที่สามนะคะเมื่อคุณเล่น ระยะสั้นได้กำไรแล้วพยายามเอาเงินสดเข้ามาใน มาเก็บไว้ก่อนค่ะเมื่อคุณไม่ได้เล่น แล้วก็ให้ปิดไปเลยค่ะนะเพื่อเก็บเงินสดไว้เมื่อคุณจะกลับมาเล่นคุณค่อยนำเงินสดมาเล่นใหม่ค่ะนะฉะนั้นข้อที่สามนะคะนะก็คือนะคะพยายามนะคะที่จะนะข้อที่สามเนี่ยนะคะนะตั้งตั้งจุดที่คุณจะคัดลอสถ้าราคามันลงต่ำเกินเป้าหมายที่คุณกำหนดไว้นะคะนะคุณต้องมีเป้าหมายเล่นสั้น และมีคัดลอสถ้ามันลงต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะอย่างดิฉันจะตั้งไว้นะคะนะสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองถ้ามันต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดิฉันก็จะตัดขายตัดขายเลยค่ะขาดทุนช่างมันค่ะนะนะนะเพื่อให้เรารักษาเงินต้นไว้ให้เยอะที่สุดค่ะนะนะนี่ก็คือหลักการที่ผู้ประสบความสำเร็จทุกคนแบ่งปันนะคะนะอ่าอย่างช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะคะนะอ่าดิฉันเห็นราคามันลงดิฉันก็ตัดคัดนะคะนะก็ขายไว้ก่อนเพื่อเก็บเงินสดไว้นะคะนะตอนนี้ก็มีเงินสดนะอยู่ที่บัญชีนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นั่นเองนะคะสิบเก้านั่นเองนะคะถ้าเราไม่รักษาเงินต้นไว้นะคะนะไม่ เก็บเป็นเงินสดนะคะ คุณ ทิ้งไว้และคุณก็รอเวลานะคะนะราคามันจะแกว่งซึ่งมันอาจจะทำให้ราคามันลงดิ่ง เงินต้นของคุณอาจจะหายได้นะคะ ฉะนั้นนะคะถ้าคุณเล่นคุณต้อง ตั้งจุด stop นะที่จะ cut นั่นเองว่าไม่ให้ราคามันล่วงเกินกี่เปอร์เซ็นต์นะคะนะ และมันจะช่วยในการรักษาเงินต้นได้นะคะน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 ี่ก็คือสิ่งที่ดิฉันนำมาแบ่งปันหากไม่อยากเจ๊งนะคะนะให้หนึ่งนะคะนะคอยติดตามข่าววันไหนมีข่าวนะคะ วันนั้นคุณอย่าเล่นยาวนะคะ และนะเมื่อคุณไม่เล่นแล้วก็ควรที่จะขายนะคะ เล่นสั้นและขายเก็บเป็นเงินสดไว้ค่ะ อันที่สองนะคะนะ อันที่หนึ่งดูข่าวอันที่สองเล่นสั้น อันที่สามตัดจุด cut loss ไว้ค่ะนะนั่นคือสิ่งที่จะป้องกันการเจ๊งได้หรือป้องกันความเสี่ยงได้นั่นเองนะคะนะและวิธีการเล่นสั้นนะคะ อันนี้จากประสบการณ์ของดิฉันเลยนะคะนะช่วงกระแสแบบนี้นะคะนะอย่าคุณพยายามตั้งการเล่นไว้ค่ะว่าจะเล่นกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ อย่างดิฉันเล่นตอนนี้นะคะ ก็จะเล่นนะไม่อ่าเอากำไร หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เพราะมันเป็นระยะสั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ตั้งเผื่อนะค่าธรรมเนียมด้วยนั่นเองนะคะ เพื่อให้ได้ค่าธรรมเนียมนะคะนะ และถ้าเราเล่นระหว่างวันนะ คุณสามารถเล่นได้หลายรอบค่ะนะ ก็คือเวลาเราเล่นนะคะ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันเล่นและมักจะทำกำไรได้นะคะ ดิฉันก็นำความรู้มาจากผู้รู้ต่างๆ ผู้ประสบความสำเร็จที่เขาแบ่งปันนั่นเอง ตั้งจุดนั่นเอง จุดต้านจุด จุดต้านและจุดนะคะนะ จุดต้านและจุดรับนั่นเองนะคะ วางค่ะ วางจุดต้านไว้ค่ะ ที่คุณจะนะ ต้องการที่จะขายนั่นเอง และเวลาคุณขายให้ขายก่อนจุดต้านนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดคุณไปขายตรงจุดต้านพอดีนะคะ มันจะมักเท่าที่ดิฉันสังเกตมานะคะ และตรงตามตำราด้วยนะ จากหนังสือหลายๆเล่ม และจากผู้รู้ทุกคนสอนเหมือนเหมือนกัน เมื่อมันมันไปถูกนะคะนะ อ่า มันวิ่งไปถูกจุดต้านนะคะนะ ถ้ามันไม่เบรก อ่า ไปจุด คือถ้ามันนะไปไปจนชนจุดต้านมันมักจะย่อตัวเสมอค่ะนะ มันก็ ย่อตัวหรือไม่ก็เทขายเลยค่ะนะนะ ฉะนั้นเพราะมันจะมีคนหลายกลุ่มค่ะที่เขารอขายอยู่ที่จุดต้านนั่นเองนะคะ ฉะนั้นบางทีคุณอาจจะนะ ถ้าเกิดคุณ ไปรอขายตรงนั้นอาจจะไม่ได้ขายได้นะคะนะ ฉะนั้นเพราะมัน มันอาจจะมีคนเทขาย ล่วงลงมาอย่างอย่างหนักได้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องดูด้วยค่ะ ดูสถิติที่ผ่านมานะคะ ดูสถิติ ฉะนั้นต้องศึกษากราฟด้วยค่ะ ศึกษาเรียนรู้กราฟค่ะ มีผู้รู้สอนเยอะค่ะนะ อ่าถ้าอยากมีประสบการณ์นะคะ สามารถไปตามอาจารย์ได้ค่ะ อาจารย์หนึ่งท่านที่ดิฉันตามอยู่นะคะ อาจารย์แอคนะคะนะ ถ้าดิฉันเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวพาไปส่องนะคะนะอ่ามาที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ นี่คืออาจารย์ท่านนี้ค่ะอ่าอันนี้เพจส่วนตัวนะคะเฟซส่วนตัวนั่นเองนะคะ อาจารย์ท่านนี้ค่ะนะ ท่านก็สอนนะคะอ่าเทรดค่อนข้างดีนะคะนะอ่า ซึ่งสอนเรื่องดูกราฟนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็กำลังศึกษา จะไปทดลองเทรดในพัน เอ็กซ์ นั่นเองนะคะนะอ่าก็สามารถมาติดตามดูท่านได้ค่ะ ท่านก็ค่อนข้างสอนดีค่ะนะ ท่านก็ค่อนข้างสอนดีนะคะนะ เดี๋ยวนะคะนะอ่านะอาจารย์ X นะคะนะอ่านะดิฉันเรียกชื่อผิดก็ขออภัยนะคะ อาจารย์ X นั่นเองนะคะนะก็ตามท่านในการสอนอยู่นะคะนะอ่าซึ่งก็มีสอนอยู่ในแพลตฟอร์มของ พัน เอ็กซ์ นั่นเองนะคะนะซึ่งก็ถ้าเราอยากได้ความรู้การเทรดวิธีการวางนะคะ วางไม้ซื้อวางไม้ขายก็สามารถตามท่านได้นะคะนะ วันนี้ก็นำมาแบ่งปันนะคะนะอ่า อ่าเรามาต่อนะคะนะเรามาต่อที่ คริปโตไทยนะคะ แต่แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มบอกก่อนนะคะ มีความเสี่ยงหมดค่ะนะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้ไว้นะคะนะอย่างดิฉันอาจะมาเทรดในแพลตฟอร์มของคนไทยเนี่ยดิฉันก็ศึกษาก่อนค่ะนะด้วยการนะคะอ่านหนังสือนะคะบวกกับนะศึกษาคลิปต่างๆค่ะและนะคะเริ่มด้วยการทดลองเงินน้อยๆค่ะไม่เสี่ยงค่ะนะฝึกก่อนค่ะนะถ้าเงิน หนึ่งพัน บาทของเรารักษาไว้ได้นะคุณแปลว่าคุณเริ่มมีความรู้นั่นเองฉะนั้นหนึ่งอาทิตย์แรกให้เริ่มด้วย หนึ่งพัน บาทหรือหลักพันนะคะหลักพันเพื่อรักษาเงินต้นนั่นเองถ้าเรารักษาเงินต้นแปลว่าเราเริ่มเข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียนรู้ฝึกนะคะฝึกฝนไปเรื่อยๆค่ะดิฉันยังไม่เติมเงินเข้ามาเยอะนะคะนะบอกก่อนนะคะในคริปโตเนี่ยก็เติมแค่หลักพันเข้ามาเล่นสนุกๆค่ะนะนะอ่าเมื่อกี้จาก สามพันเก้าร้อยสิบ นะเมื่อกี้จาก สามพันเก้าร้อยสิบ กว่าบาทตอนนี้เข้าไป สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วนะคะนะขึ้นมาสิบกว่าบาทนั่นเองนะคะนะอ่านี่ก็คือวิธีการเล่นนะคะนะก็ นะดิฉันก็จะเติมเข้าไป หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน นะคะนะเพื่อหลอกนั่นเองนะคะนะอ่าตอนนี้นะอยากซื้ออยู่เหรียญหนึ่งค่ะนะก็นะอยากจะซื้อนั่นเองนะตอนนี้นะก็อยากจะซื้ออยู่หนึ่งเหรียญนะคะโหตอนนี้เขียวเกือบหมดเลยค่ะมีอยู่อย่างเดียวค่ะยังไม่เขียวนะคะคือ เอ็กซ์ เอ็น พี นะคะยังไม่เขียวนั่นเองนะคะนี่เหรียญก็เหรียญตัวนี้นะคะราคามันไม่ค่อยเหวี่ยงค่ะตั้งแต่ที่ฉันเห็นมาช่วงตั้งแต่ข่าวแล้วค่ะมันอยู่ระหว่างยี่สิบห้าจนถึงยี่สิบเจ็ดค่ะราคามันตกต่ำสุดนะคะก็คือ ยี่สิบสี่จุดนะแปดสิบนะ ยี่สิบสี่ จุดแปด นะ ถ้ามันจะต่ำสุดของมันนะคะนะ เดี๋ยวดูนะฮะ ประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปดสิบ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันไม่ต่ำมากกว่านี้ ทำไมมันถึงไม่ต่ำ เพราะมันเป็นนะ เป็นแพลตนะ ถ้าไปศึกษาเหรียญแล้วเนี่ย มันน่าสนใจมากค่ะนะ เหรียญนี้น่าสนใจมาก หลายๆคนซื้อเก็บไว้นั่นเองนะคะนะ ดิฉันก็มีแผนอยากจะลงทุนเหรียญบางเหรียญที่ศึกษามานะคะ ก็อยากจะซื้อนั่นเอง และเก็บนะคะ นี่ราคาเหรียญตัวนี้ค่ะนะ ก็ อ่า ก็อยากจะซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะคะนะ ก็นะ ก็คือ อ่า ตอนนี้ อ่า เหรียญตัวนี้นั่นเองนะคะนะ อ่า ราคามันยังถูกอยู่นั่นเอง ห้าจุดแปดเก้า นะคะนะ อ่า ศึกษามาก็น่าสนใจ แต่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็อยู่ในความเสี่ยงอยู่นะคะนะ การ จะลงทุนเหรียญใดๆนะคะ เราจะเห็นนะคะ Popular นะคะนะ ก็จะเป็น อ่า ใน Bitkub เขาจะมีแยกนะคะนะ อย่าง Popular หมายถึงนะ มียอดคนเข้ามาเทรดเยอะนะ คนสนใจนะ ใน volume ค่อนข้างสูงนะคะ หนึ่งในสิบนะคะ ก็จะมีนะ ยู เอส ดี ที ก็คือนะ ค่าเงินนั่นเองนะคะ คนเล่นอ่าสูงสุดเลยค่ะ และตามด้วย เอ จี เอ แอล นะคะ ก็ถือว่าคนเล่นเยอะค่ะ ก็มาแรงนะคะนะ ราคาก็ยังไม่แพงด้วยนะคะนะ น่าซื้อเก็บไว้เหมือนกันนะคะ อันดับที่สองเนี่ยนะคะ เพราะมันเป็นกระแสด้วยค่ะตอนนี้นะคะ คนเล่นนะ บางวันเล่นกันจนถึงพันล้านเลยนะคะ ดิฉันสังเกตนะคะนะ และก็มักจะติดอยู่ในหนึ่งในหนึ่งในสิบค่ะ ที่คนเล่นเยอะ แล้วก็อันดับที่สามตอนนี้นะคะ ราคาตอนนี้นะคะ ที่คนเล่นเยอะนะคะ แปด บิตคอยน์อันดับที่สาม แล้วก็ Bitkub นะคะ เค ยู บี นะ อันดับที่สี่นั่นเอง แล้วก็ อี ที เอช นะคะนะ อันดับที่ห้านั่นเองนะคะ แล้วก็ตามมานะคะ สิบ อันดับนะคะ อ่า ตอนนี้นะคะนะ อ่า ดิฉันน่าจะขายได้ไปหนึ่งเหรียญแล้วค่ะ เหรียญนี้น่าจะขายได้ไปแล้วนะคะนะ ซื้อตั้งแต่ราคามัน สามสิบสอง ต้นๆนั่นเองนะ เดี๋ยว อ๋อ ยังนะคะนะ ราคากำลังขึ้นนะ ตั้งราคาขายไว้ สามสิบสองจุดหกสิบแปด นั่นเองนะคะ ตั้งราคาขายไว้ และตอนนี้มันกำลังมาอยู่ค่ะนะ รอขายอยู่นั่นเองนะคะนะ รอขายอยู่นะคะ กำลังขึ้นมาแล้วค่ะนะ ก็รอขายอยู่นะคะนะ อ่า อ่า นี่ก็วิธีการซื้อการขายนะคะ ก็ไม่ยากนะคะนะ วิธีการซื้อการขายนะคะนะ นะ ถ้าเราจะซื้อเราก็เข้าไปนะคะนะ และ ถ้าเราไม่รู้จะ อ่า มันจะมีช่องแรกนะ เงินที่ต้องการจ่ายนะคะนะ เงินที่ต้องการจ่ายแล้วก็ราคาซื้อหมายถึงราคาเหรียญนะคะนะ แล้วก็ จำนวนเหรียญนั่นเอง ถ้าเราไม่อยากกรอก เราต้องการราคาตลาด เราก็ไปที่คำว่า Market ค่ะ ก็หมายความว่าเป็นราคาตลาดเราก็ใส่เงินที่เราต้องการซื้อ เงินในพอร์ตเรามีกี่เปอร์เซ็นต์ เราอยากซื้อเท่าไหร่เราก็กรอกไปนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันไม่มีเงินสดสำรองนะคะ เพราะเพิ่งกวาดซื้อช่วงที่มันราคาลงลงนั่นเองนะคะนะ เพิ่งซื้อช่วงที่ราคามันลงก็เลยนะ ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้โอนเงินเพิ่มเติมเข้ามานะคะนะ ฉะนั้นนะนะ ถ้าเกิดคุณต้องการซื้อคุณมีเงินอยู่ในพอร์ตเท่าไหร่ มันก็สามารถแบ่งได้ คุณจะซื้อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือราคาตลาด แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการราคาตลาดคุณ คุณต้องการเขียนของคุณเองว่าคุณจะซื้อเท่าไหร่ ตรงนี้คุณก็ใส่เงินไปค่ะนะ ช่องแรกก็คือจำนวนเงินของคุณค่ะ คุณจะใส่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า หรือกรอกจำนวนเงินที่คุณต้องการ ใส่ไปเลยก็ได้ อย่างเช่นคุณมี สองพันห้าร้อย นะ และคุณต้องการซื้อราคานะ ตอนนี้มัน สองเก้าเก้าจุด ห้า นะคะ ถ้าเกิดคุณจะเอาราคาตามนี้คุณก็กรอกไปค่ะนะ จุดห้า อ่า สองเก้าเก้า นั่นเองนะคะ นะ มันก็จะได้เหรียญที่คุณจะได้แล้วคุณก็สั่งซื้อได้เลย นี่คือวิธีการซื้อนะคะ ง่ายมากค่ะ ส่วนวิธีการขายนะ ตอนนี้ดิฉันมีเหรียญอยู่นะคะ นะ ซื้อไม่เยอะค่ะ ซื้อนะ กระจายกระจายนั่นเอง สามพัน กว่านะคะ ของดิฉันนะคะ นะ มาดูค่ะ สามพัน กว่าของดิฉันเนี่ยก็กระจายกระจายไปค่ะ นะ กระจายมี อี ที เอช นะ สามร้อย ค่ะ นะ เค ยู บี สามร้อย ค่ะ นะ และก็ ยู เอส ดี สามร้อย ค่ะ ขึ้นมาแล้ว สามร้อย นะคะ แล้วก็ บี เอ็น ดี นะคะ Binance นั่นเองมี หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ทำไมซื้อ บี เอ็น บี ไว้เยอะนะ บอกก่อนนะคะ นะ ไม่ได้ซื้อเพื่อไว้เทรดค่ะ แต่จะซื้อเพื่อสะสมค่ะ จะเอาเหรียญเอาไปเทรด พัน เอ็กซ์ นั่นเองนะ จะเอาเหรียญไปเทรด พัน เอ็กซ์ นะคะ ก็ไม่ได้เทรดค่ะ จะซื้อสะสมไว้นะคะ นะ รอช่วงมันลงนะ แล้วก็ซื้อนะคะ นะ อันนี้ก็จะซื้อ อ่า จะรอซื้อราคาถูกนั่นเองนะคะ นะ อ่า ก็ซื้อเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะเราจะไม่ลงทุนเยอะค่ะ นะ อ่า นะ ดิฉันก็มีแค่นี้นะคะ ที่ซื้อไว้นะคะ นะ อ่า มา มาดูนะคะ เมื่อกี้นะคะ นะ วิธีการขายนะคะ ถ้าขายก็ไม่ได้ยากค่ะ คุณจะขายราคาตลาดเลยก็ได้นะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินคุณกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ นะ ขายเนี่ย นะ จำนวนเปอร์เซ็นต์หมายถึงนะ นะ ราคาเหรียญของคุณนั่นเองนะคะ นะ ราคาเหรียญที่คุณจะขายนะคะ ขายกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคุณจะขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ค่ะ คือขายหมดนะ ขายหมดนะคะ นะ อ่า แล้วก็กดขายค่ะ นี่คือขายราคาตลาด แต่ถ้าเกิดคุณจะขายแบบสั่งเอง คุณก็กดไปอันแรกเลยค่ะ limit ค่ะ นะ และคุณตั้งราคาที่คุณจะขายค่ะ กี่เปอร์เซ็นต์คุณก็ใส่ไปค่ะนะคุณจะขายกี่เปอร์เซ็นต์กี่เหรียญอ่าพูดง่ายๆก็คือกี่เหรียญแล้วขายที่ราคาเท่าไหร่ดิฉันยกตัวอย่างคุณจะขายที่สามศูนย์หนึ่งนะคะนะอ่าแล้วคุณก็กดขายได้เลยนี่นี่คือวิธีการขายดิฉันทำเป็นตัวอย่างนะคะไม่ได้ขายให้ดูนะคะนะ นะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะรอให้ราคาขึ้นนั่นเองนะคะนะมันน่าจะวิ่งขึ้นไปแล้วมันก็จะย่อลงนั่นเองนะคะ ทุกแพลตฟอร์มนะคะนะมีราคาขึ้นไปก่อนค่ะเพื่อไปเก็บคนนั่นเองและเดี๋ยวราคามันก็ตกลงมาค่ะนั่นเป็น วัฏจักรนะคะนะของการเทรดเก็งกำไรค่ะนะมันเป็นวัฏจักรจริงๆค่ะ <coughs> ตามตำราเลยค่ะทุกวงการนะคะ <coughs> เมื่อไหร่มีการเก็งกำไรค่ะราคามันต้องขึ้นค่ะและมันก็ย่อลงค่ะนะสมัยก่อนไม่มีเทรดแบบนี้นะคะสมัยก่อนก็จะเป็นนักลงทุนซื้อสินค้าไว้เก็งกำไรค่ะนะรอช่วงที่ราคามันลงก็เอาไปขายนะคะนะ อ่าซื้อเก็บนั่นเองรอราคาลงก็ซื้อเก็บค่ะนะช่วงที่คน ขายเยอะๆนะคนที่ฉลาดนะคะคนขายเยอะๆนะคนฉลาดนะคะนะ อ่า ช่วงที่ราคามันสูงสูงนะคนฉลาดนะคะก็มักจะนำราคาไปขายค่ะนะแต่เมื่อราคามันลงค่ะคนฉลาดมักจะซื้อเก็บไว้ค่ะนั่นคือตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะนะซื้อเก็บตุนไว้ก่อนนะนะอ่า
So what I do need to do.
เก็บไว้ขายในราคาแพงนั่นเองนะคะนะอ่า ฉะนั้นเวลาเราเล่นค่ะนะ กฎ <coughs> กฎมันไม่มีอะไรค่ะนะนะสี่กฎนี้ค่ะที่ได้มาจากครู แอคนะคะนะเรียกชื่อท่านผิดต้องขออภัยค่ะสี่กฎค่ะอย่าซื้อนะคะช่วงราคานะคะที่มันกำลังขึ้นเขาเรียกว่า follow โฟ อ่าโฟ follow ค่ะอย่าซื้อ follow ช่วงที่มันกำลังขึ้นค่ะหรือ follow buy นั่นเองอย่าซื้อ follow buy นะดิฉันยกตัวอย่างเนี่ยนะมันกำลังขึ้นอยู่นะโหพลิกๆเลยคุณไปซื้อนะคะมันจะ ราคามันจะสูงนั่นเองและมันจะตบล่วงมาได้ง่ายๆนะคะนะและมักจะได้กำไรน้อยด้วยนะคะฉะนั้นคุณต้องซื้อช่วงที่มันกลับตัวหรือราคามันสีแดงข้างล่างที่มันนิ่งแล้วนะคะ
Good morning.
นั่นคือข้อ แรกอย่าซื้อช่วงที่มา
Thanks for calling Early Pest Control. My name is Joe.
อย่า
How can I help you out today?
follow buy นะคะก็คือ follow การซื้อคนกำลังซื้อเขียวเนี่ยคือคนกำลังซื้ออยู่นะคะมันเลยเขียวและก็ข้อที่สองอย่านะ follow sell นะคะหมายถึงคนกำลังเทขายนะคะเพราะคนเทขายส่วนใหญ่มาจากอารมณ์ความรู้สึกอะ
Hearing what you're saying.
กลัวนั่นเองกลัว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 ก็เทขายกันใหญ่เลยนะคะนะ คุณไปเทขายตรงนั้นคุณอาจจะขาดทุนได้นะคะนะฉะนั้นก็อย่า follow รอให้มันนิ่งก่อนเพราะอะไรถ้าเกิดคุณไปขายนะมันอาจจะดิ่งดิ่งดิ่งหรือคุณไป
Yes, it is. Thank you.
ไปซื้อมันก็อาจจะทะลุมือคุณได้นะคะต้องรอให้มัน นิ่งก่อนไงนะนิ่งก่อนนั่นเองนะฉะนั้นนะคะนะอย่า follow buy อย่า follow sell และอย่าซื้อจุด
Ah, I can understand that.
นะ อย่าซื้อนะอย่าซื้อจุดต้านอย่าขายจุด รับนั่นเองนะคะนะนั่นคือสี่ข้อที่ดิฉันได้มาจากครูผู้สอนฟรีนั่นเองนะคะและเอามาใช้ก็ได้ประโยชน์จริงๆค่ะนะเวลาเราจะขายเราขายก่อนจุดต้านค่ะก็ได้กำไรมานะหรือนะคะนะดูเส้นที่นะเส้นก่อนหน้านะคะเส้น
Oh, yeah.
ก่อนหน้าที่มันพ้นแนวต้านไปแล้วนะคะนะอ่ามันก็มีเคล็ดลับเยอะแยะมากมายค่ะนะก็สามารถไปติดตามครูแอคได้นะคะนะเรียกชื่อท่านผิดต้องขออภัยนะคะนะท่านก็สอนเยอะเราเอาไปทดลองใช้ได้ค่ะและมันก็ได้ผลจริงๆด้วยนะคะ
Okay.
ดิฉันสังเกตดิฉันตั้งขายก่อนนะคะจุดต้านมักจะขายได้แต่ไปตั้งขายจุดต้านพอดีนะคะบางครั้งขายไม่ได้ค่ะถ้ามันแรงซื้อไม่เยอะพอนะคะมันก็จะติดจุดจุดต้านนั่นเองนะคะนะอ่าฉะนั้นก็ไปศึกษาเรียนรู้ได้ค่ะตรงนี้เราทดลองได้ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง
Okay.
ทดลองเองค่ะ
So Jennifer, let me ask you real quick. Um, you said you had called last week, is that right?
อ่านี่ก็คือวัน นี้ที่นำมาแบ่งปันนะคะนะ
And
อ่าการเทรดการไลฟ์นะคะ นะ
okay, and did you uh, was it the number he gave you was it uh, if you could tell me the phone number, I'll look it up real quick.
อ่าจาก ที่เล่นมานะคะนะ มาประมาณ หนึ่งเดือน เต็มนะคะนะ
What I want to do,
ก็ ได้ความ รู้หลายๆ
um, I don't. Do you recall who you've spoken with or no?
อย่างนะคะนะ แต่ก็ยังไม่ลงทุนเป็นหลักหมื่นนะคะนะตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงของการเรียนรู้อยู่ค่ะนะแต่ก็อยากจะลองไปเทรดพันเอ็กอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เสี่ยงที่สุดค่ะนะ
Yeah.
อ่าเพราะมันขึ้นไว
Yeah, that's okay.
และก็ลงไวและมันทำเงินได้ไวด้วยค่ะนะทำเงินได้ไวและมันก็สามารถทำให้พอร์ตแตกง่ายด้วยนะคะนะแต่ตั้งแต่มาเล่นอ่าแพลตฟอร์มของคนไทยเนี่ยไม่เคยพอร์ตแตกค่ะนะเพราะเราเห็นราคามันร่วง
Yeah. Gotcha. Okay, no, that's fine.
ดิฉันก็
What I, and the reason I ask is what I'd like to do, and it actually helps me get help for you.
cut loss ก่อนเลยค่ะ บวกกับนะ คะนะ อ่าก็อยู่ใน สามกฎค่ะนะดูข่าวนะคะและก็
Um, I want to get you in the interest of accountability
เล่นสั้นค่ะนะ
to get you to um, Matthew to say, because he would have all the info from the conversation,
และอันที่ สามก็คือตั้ง จุดไว้ค่ะนะเมื่อเราไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้วดิฉันจะ
um, address, all that kind of stuff.
เล่นวันต่อวันค่ะนะ
Um, and then, so Jennifer, what um, what's your last name?
อ้าวอย่างเช่นวันนี้เล่นจน เราจะนอนนะคะพอเราจะนอนปุ๊บนะเราไม่ได้เฝ้ามาแล้วนะคะนะดิฉันก็ขายเลยค่ะไม่ว่าจะขาดทุนหรือไม่ขาดทุนขายก่อนค่ะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วง ที่
And the first name is Jennifer, is that right?
อ่ากระแสอะไรไม่แน่ไม่นอนค่ะมันขึ้นมันลงไวค่ะนะก็ขายไว้ก่อนค่ะเพื่อเอาเงิน
Okay. Um,
เข้า
and then what's the uh, what's the phone number?
เก็บไว้ก่อนค่ะนะวันนี้ก็ แบ่งปันนะวิธีการลงทุนง่ายๆจากดิฉันค่ะจากเงิน
You said eight four seven.
หนึ่งพัน บาทนะคะนะที่นะคะนะได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างนะคะนะอ่ะก็พยายามรักษาเงินต้นไว้นั่นเองนะจาก หนึ่งพัน บาทจนมาถึง สามพัน นั่นเองนะคะนะวันนี้ก็ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้นะคะ อ่า
That's okay. Yeah, that's good. <clears throat> So let me ask you this. I just, oh boy. So eight four seven two oh nine nine.